Service Syndome ให้บริการแจ้งซ่อมออนไลน์สะดวกง่ายสแกนผ่าน คิว อาร์ Code บนหลังเครื่องผลิตภัณฑ์ บริการหลังการขาย On-Site Service ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบคลุมทั่วประเทศ มั่นใจ Syndome สามสิบห้า ปีแห่งความมุ่งมั่น หากสินค้าท่านมีปัญหาแจ้งซ่อมออนไลน์กับเราบริการถึงบ้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าสามารถตรวจสอบและติดตามสถานะการแจ้งซ่อมได้ดังต่อไปนี้ เมื่อเข้าไปที่หน้าหลักเว็บไซต์ของ Syndome คลิกไปที่เมนูบริการลูกค้า ก็จะเข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะงานซ่อม ใส่ Serial Number หรือเลขที่แจ้งซ่อม คลิกตรวจสอบการแจ้งซ่อม อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างลำดับการซ่อมนะครับ ทีมช่างเข้าสู่บริการ รอเสนอราคา อยู่ในขั้นตอนการซ่อมกำลังดำเนินงานส่งสินค้า และเสร็จสิ้น นี่คือส่งคืนเรียบร้อยแล้ว หน้านี้เป็นกรณีที่สินค้าไม่ได้อยู่ในประกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูรอเสนอราคา สีเขียวนี่คือเป็นขั้นตอนที่เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับอันนี้กรณีที่อยู่ในขั้นตอนที่กำลังดำเนินการก็จะเป็นสีเทาครับผม อันนี้จะเป็นกรณีที่อยู่ในประกันนะครับ อยู่ในประกันก็จะมีอยู่ สี่ เมนู คือช่างจะเข้าสู่บริการ และอยู่ในขั้นตอนการแจ้งซ่อม แล้วก็จะมีการดำเนินงานครับ แล้วก็เสร็จสิ้นตัวนี้จะเป็นสีเทา เมื่อเสร็จแล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ทีมช่างเข้าบริการอยู่ในขั้นตอนการซ่อม ทั้งหมดก็จะมีวันที่บอกและเวลาบอกให้เรียบร้อย เสร็จสิ้นส่งถึงบ้านติดตามข่าวสารดีๆจากเราได้ดังต่อไปนี้ เครื่องสำรองไฟอันดับหนึ่งของไทยบริการดี สามสิบห้า ปี Syndome